มึงอยากไปให้สุดใช่ไหม
เอาที่ที่แม่งสุดที่สุดในกรุงเทพอ่ะ
เอางั้นนะ
เอาที่แบบซ่าเลย
เจอแน่นอน
โอ้โห
คลองเตย ปัญหามันจะมีนิดนึงเว้ยที่รู้มาเนี่ยมึงต้องมี
บริการ
มันไม่ใช่บริการมึงต้องมีเจ้าหน้าที่พาไป นี่ไอ้เหี้ยแล้วเป็นปีศาจโดเรมอนด้วยนิกเออเออนี่นี่นี่รอแล้วโอ้โหนี่
แล้วก็บอล เอ๊
นี่สีสีเข้มๆเลย ก่อนที่จะไปดูคอนเทนต์กันต่อนะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ในเรื่องของรอยสักขอละครับยังไงฝากกดติดตามให้หน่อยถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าอยากให้เพื่อนรู้ด้วยกดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆฝากด้วยนะขอบคุณครับ อ้าวตามกันสัญญาครับชาวบาเตอร์นี่
โอ้โหแน่เลยนี่แต่ไปรอบนี้นี่นะพร้อมเลยพร้อมบวกพร้อมบวก
เออ ตอนนี้อยู่ที่ชุมชนคลองเตยครับเพราะว่าอย่างที่ที่เราเห็นกันไปอ่ะคือข้าวสารเนี่ยเราแม่งไม่ประสบความสำเร็จว่ะ
เออ ใช่เพราะว่าวันนั้นเนี่ยผมคิดว่าคนแม่งน้อยคนมีสักก็เสือกไม่ให้ไม่ให้สัมภาษณ์ด้วยนะกลายไปได้ฝรั่งไปได้ฝรั่งแต่คนไทยไม่ค่อยมี
คือบางทีเขา คือคือ คือฝรั่งเนี่ยถ้าดูในคลิปนั้นเนี่ยกว่าครึ่งเนี่ยคือไม่ให้เราสัมภาษณ์มันก็ธรรมดาแหละเพราะใครก็ไม่รู้อยู่ดีโผล่ไปสัมภาษณ์เขาคงงงๆแบบเอ้ยมึงจะมาสัมภาษณ์กูทำไมเราเลยท้า
เออ ใช่ ใช่
nickypimpz
อืม
มากันที่ชุมชนคลองเตยคือบอกไว้เลยว่าปกติเนี่ยเราจะหาคอนเทนต์ที่มาถ่ายเนี่ยน้อยนะแล้วก็
คนมีคอนเทนต์ที่นี่น้อย
เราเรามั่นใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามาที่คลองเตยเนี่ยน่าจะได้คอนเทนต์เยอะเพราะว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาดูชุมชนเขาสักอะไร
เออแม่งมัน
สัก เออสักอะไรจ้าแม่งมันแน่นอน
แต่วันนี้เราจะไม่ได้อยู่แค่ในนี้เราต้องเข้าไปข้างในเลยนะ
เอาอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้เขา
เข้าลึกไปถึงในตัวคลองเตยสลัมคลองเตยเลยนะ
ไม่แต่ตอนนี้มันมันปัญหามันจะมีนิดนึงเว้ยที่รู้มาเนี่ยมึงต้องมี
บริการ
มันไม่ใช่บริการมึงต้องมีเจ้าหน้าที่พาไป
เขาเรียกว่าเจ้าถิ่น
อาจจะถึงก็ได้อาอามึง
ต้องไปหาเจ้าถิ่นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปเขาคิดว่าเป็นสาย
เออ แล้ว
มีวิดีโอวิดีโออะไรหรือเปล่า
แล้วมึงรู้เหรอเจ้าถิ่นมึงรู้จักเหรอ
โอ้โหรู้จักเนี่ย
รู้จักยังไงวะ
ป๋องแปงเนี่ยป๋องแปงเนี่ยอยู่แถวเนี้ย
ไอ้สัตว์ล่าสุดติดคุกไปแล้วป๋องแปงมึงอะ
เอา อย่างนี้ไปหาเจ้าถิ่นพี่แล้วกัน
ไอ้เงี้ยกูก็ไม่มีเจ้าถิ่น
เฮ้ย
กูนัดไหมเนี่ยแหละเดี๋ยวลองดูไปไปไปเดี๋ยวว่ากัน
ไม่ ถ้าเวลาเดินไปเนี่ยมันจะมีป้ายเขียนว่าเจ้าถิ่น
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องไป
สัตว์
จ่าย
โอ้โห
จ่ายค่าส่งที่นั่น
เฮ้ย
นี่ดูอ่ะลองดูดิใช่ป่ะใช่เปล่านี่ใช่เปล่านี่
ไอ้เชียนิกมึง
เจ้าถิ่นเนี่ยเจ้าถิ่น
ไอ้สัตว์ก็เดินมาแล้ว
สวัสดีครับเจ้าถิ่นป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับอ่าพี่นิกกี้ใช่ไหมครับ
นี่เจ้าถิ่นเห็นว่าที่บอกแล้ว
เฮียปอผมจำได้ครับสวัสดีครับพี่ผมติดตามอยู่
นะนะนี่ส่งเจ้าถิ่นอย่างนี้เลยมีปืนเปล่า
ไม่มีครับพี่ไม่มีไม่มีปืนพี่
เอ้ยปืนใหญ่เลยนะ
ไอ้เหี้ยนิกมึง
มีแต่เครื่อง
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับชื่อไมค์ครับ
ชื่ออะไรครับ ไม้
เจ้าถิ่นนี่ก็เจ้าถิ่นดูทรงดูสักดูสักขาเนี่ย
ครับ ช่างสักพี่ช่างสักช่างสักไม่ใช่มือปืน
อ๋อเอา ร้านอะไรร้านอะไร
Tattoo อิงครับ
เฮ้ยโอ้
เดี๋ยวนะนี่เป็นร้านสัก
ใช่ร้านสักครับ
เห็นไหม
อ๋อเอ้ยโอ้
ผมบอกแล้วพี่เนี่ยมีดวงกับพวกร้านสักเชิญครับเชิญเชิญ
เฮีย เออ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 งั้นเดี๋ยว
เชิญ เราเลยดิวเลยดิวเลย
เดียวเลยครับ
เราต้องการผู้นำทาง
เดียวเอากี่เม็ด
เอาสักผมเอาเป็นผมเอาเป็นผงนี่
โอ้ยชิบหาย
พี่ก็รู้ผมไม่ใช้เม็ดแล้วผมไฮโซ
เออ เดี๋ยวเราชื่ออะไรนะครับ
ไม่ครับ
ไม้นะ
ครับพี่
โอเคไม้สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ครับ
มาร์คอ๋อมาร์คกับไม้
ครับ
โอ้ยนี่
เออ
นี่คนที่นี่แล้วป่ะ
อ่าแฟนอยู่นี่ครับ
ลูกครึ่งวะเนี่ยรอเนี่ย
อ๋อแฟนอยู่นี่เออขาวขาวเออแต่
รอ รู้ว่าทำไมเป็นเจ้าถิ่น
อ๋อทำไมวะ
แม่งเบียร์ทั้งซอยกันหน้าอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อมีเมียได้เมียอยู่ทั้งสอง
มีเบียร์ทั้งซอยแล้วล่ะหล่อแกไม่ต้องห่วงหรอก
โอเคไม่อย่างนี้อันนี้พี่ไม่รู้ว่าว่าว่าถูกหรือผิดเนาะแต่พี่เคยได้ยินนะว่าคือถ้าเกิดว่าจะมาถ่ายคอนเทนต์ที่เนี้ยถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมันต้องมีเจ้าถิ่นนำหรือว่ามีเจ้าหน้าที่นำอะไรอย่างงี้ถูกเปล่าวะ
ก็จริงๆไม่เกี่ยวนะพี่ถ้าพี่อยากเดินเดี๋ยวผมพาพี่เดินได้
เออ
อ่ะไปไปงั้นงั้นรบกวนรบกวน
ไปหมดเลยนะพี่นะ ไปเลยนะประกอบเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญพี่เดินตามผมมา
ครับ
โอเคโอเค
เลย
ครับครับ
โอเคขอบคุณครับตอนนี้ที่เราอยู่ตรงเนี้ยอันนี้คือส่วนไหนของคลองเตยนะ
ได้พี่ไป ครับพี่ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าเจ็ดสิบไร่ครับ
อันนี้คือเจ็ดสิบไร่
ใช่ครับอันนี้คือว่าที่คนจะรู้จักคลองเตยเลยคือว่านี่เจ็ดสิบไร่
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
อ๋อพี่ตั้มไปไหนพี่
เจ้าถิ่น
ไม่ไปหาประธาน
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ เจ้าถิ่นได้อย่างนี้เลยครับเจ้าถิ่น
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตั้มครับ
ตั้มเฮ้ย
อืม
ทำคลองเตยสตรีทครับ
คลองเตยสตรีทนี่คือเป็น
มวยข้างถนน
ชมรมโอ้ยหมูห้างนอน
ผมเคยเห็นผมเคยเห็นในมันโผล่เข้ามาใน
ใช่
เฮ้ยเจ๋งว่ะอันนี้คือเราเป็นยังไงเราเป็นหนึ่งในสมาคม
โทรศัพท์เออ
ผู้ก่อตั้งครับ
หรือ ผู้ก่อตั้งเหรอ
ครับ
อืม
คลองเตยสตรีทครับ
ตอนสติ
จัดมวยข้างถนนเหมือน Fight Club เหมือน street fight แบบเนี้ยครับ
อ่านี่
อ่าอ่า
เดี๋ยวผมเปิดให้กินอันนี้ให้ตั้มให้ตั้มก่อนตั้มเจ้าของ
เฮ้ย ไม่
ครับ
ค่าย
เออเออโหเก็บไว้เก็บก่อน
นั่นไง นั่นไงนั่นไงอัน
เอามา โอ้ร้อน
ร้อนนะ
เอาด้วยไหมคนละอันคนละอันเอ้ยโอเคโอเค
เอาดิโอ้เอาดิเอาดิให้ผม
เดี๋ยวให้เดินชิวเดี๋ยวให้เดินชิว
ให้ผมให้ผมยืนน้ำลายแห้งเลยไอ้เหี้ยกำลังหิวยืนน้ำลายแห้งเลย
นี่คือที่เราจะต้องไปข้างในใช่ป่ะ
ชุมชนล็อกหนึ่งสองสามใช่ครับในนี้เดี๋ยวจะเข้าไปหาประธาน
อาจารย์ เดี๋ยวเราดูสักก่อนดิ
ไม่แต่เขาเขาได้เหรอ
เข้าได้มันจะดูรู้เลยว่ามันสลัมคลองเตยไหนผมจะที่อยู่ผมจะพาเข้าไปจะได้เก็บภาพแบบสวยๆเลย
เออ อ้าวโหเยี่ยมอ่ะ
อืม
สังกะสีแบบเลาะเข้าไปเลย
อืม
ก่อนอื่นขอขอดูรอยสักก่อนสักอะไรมั่ง
ขอดูหน่อย
ก็สักสวยงามมันก็เติมไปเรื่อยตอนแรกเลยอ่ะรุ่นน้องเข้าไปรับราชการอยู่ข้างใน
อ่า
อืม
พอออกมาก็เสื่อมวิชา
อ่
เออ
ก็มาสักให้
า อ่า
อ่า
แล้วมันก็เลอะไปเรื่อย
เออ
ไม่นะนี่สวยนะ
ไม่นี่แปลว่าเขาแก้แล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
อ่าอันนี้ อันนี้แก้แล้วเริ่มเริ่ม
อ๋อแกแล้ว
เออ
ถมเริ่มอะไรแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เสร็จดีก็ประมาณนึงครับ
อ๋อ
แต่สวยนะ
อันนี้บ่งบอกว่าขาย
อันนี้ต้องรู้
ขายอะไรขายอะไร
ขายมา <laughs> เฮ้ยเอาจริงดิเกี่ยวเหรอวะ
ไม่เกี่ยว
อ๋อไอสัตว์
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ไม่ม้าเป็นตัว
ไอสัตว์
ม้าเป็นตัว
อ๋อขายอ๋อขาย
เออม้าเป็นตัวตัวละล้านสองล้านเออใช่
อ๋อคือขายสัตว์ ไอ้เหี้ยเกือบเจอตีนไม่สัตว์เห็นก็สักรูปมาบอกว่าขายมา โอ้แล้วทำไมถึงสักมา
ปีเกิดของแฟนครับ
อ่าปีมาปีมาปีมา
อ๋อปีเกิดแฟนปีมามีหน้าตาหวานใช่
ใช่
เออเดี๋ยวแต่มาตาหวานใช่โอเค
เออใช่ใช่ใช่ นี่ชื่อแฟนเขาเนี่ย
ปีเกิดแฟนชื่อแฟน
เขียนว่า
ก็
เบนเบนยา
อยู่ เบญจภา
เบญญาภาเบญญาภา
เบญญาภา
อันนี้ก็เป็นของเก่าที่ทับ
อ่านี่อ่ะนี่อ่ะอันนี้ที่แก้ไง
ก็
ก็มองไม่ค่อยเห็นนะ
อันนี้ก็ยังยังไม่เสร็จดี
เออ
อืม
เออนี่แต่ว่าตอนแรกนี่ดูเลยว่าตอนแรกเป็นแค่นี้
มันมีอยู่แค่นี้ ใช่ครับ
แล้วก็มาเ
ค่อยๆเติม
กันสั้น
ฮ้ยเท่เท่ข้างนี้อันนี้ไก่ทำไมมีไก่อ่ะ
ปีเกิดเราฮะ
อ๋อ
อ๋อปีเกิดปีไก่อ๋อเราปีไก่แฟนปีม้าอ่ะไปถึงเวลาต้องเข้านี่คือซอยหนึ่งใช่ไหม
แล้วก็ ใช่
ซอยหนึ่งเข้าได้นะ
เขาจะเป็นได้ครับ
ไปไปไปขอ
โอ้ยนี่ไงโอ้สักเยอะด้วยพี่ ถามรอยสักพี่เขาหน่อยได้ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ขอ
ถามหน่อยครับเกี่ยวรอยสักครับ
อืม
ดูโชว์รอยสักหน่อยไหมพี่พี่น่าสนใจมากขอขอดูหน่อยขอดูหน่อยเอ้ยมามามาดูดูดูพี่เขาหน่อย
อืม เว้ย อืม
โอ้นี่นี่ของแท้ตรงนี้ของแท้โอ้
ว้าว เป็นยักษ์ไง
นี่พี่สักสักสักทั้งตัวแล้วป่ะพี่
ครับตูดเติร์ด
โอ้
อืม
สั่งหมด
สักข้างในอ่ะโอ้โห
อืม
ทั้ง ทั้งลงทั้งร้านสั่งหมดพี่
อะไรพี่
อืม
พี่ถอดเสื้อหน่อยไหมโชว์หน่อยได้ไหมถอดเสื้อโชว์หน่อย
อืม
เดี๋ยวจะอยากรู้ว่าเอ้ยสักข้างในเป็นยังไง
มันมีความหมายยังไง
เออ
อืม
อันแต่ที่อันแรกเลยที่พี่เข้าไปที่แรกแล้วพี่ไปสัก
สารเด็กครับ กราฟิก
อ๋อกราฟิกนี้คือตอนตอนตอนสารเด็กเนาะโอ้โหแล้วโอ้โหแล้วนี่อ๋ออันนี้คือมันเป็นเป็นแผล
อ๋อครับ
ครับกรีดกรีดอยู่
แล้วพี่
กรีดอืม
พี่กรีดเองเหรอ โอ
อืม้
แล้วพี่ก็เลยสักสักทับไป
ครับ
เฮ้ยแต่ว่าเท่ว่ะทรงพี่ก็ได้นะ
อืมอืม
เออแต่ขอดูข้างหลังได้ไหมพี่โอ้นี่ นี่ original เลยเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยทั้ง
หน้าผู้หญิงเหรอ
นี่อ่าข้างหลังพี่นี่เป็นเป็นหน้าหน้า เหมือนเป็นไงพี่เจ้าแม่กวนอิมไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผู้หญิงใส่ชุดกิโมโนครับ
อ๋อผู้หญิงใส่ชุดกิโมโน
อืม สไตล์ญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่น
สไตล์ญี่ปุ่นเลยอ่ะโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ยังไม่ได้ถามพี่เลยพี่ชื่อพี่อะไร
ชื่อตุ้ยครับ
พี่ตุ้ยนะพี่พี่ตุ้ยขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับพี่ตุ้ย
เดี๋ยวยายจะไปสักบ้าง
อืม เดี๋ยวยายจะไปสักมั่งเหรอ
เออ
ยายจะสักอะไร
พูดเล่นพูดเล่น
ถ้าถ้าต้องมีรอยสักสักลายยายจะสักลายอะไรไม่เอา
ไม่มี
เอาเลยเอาเลย
ทำไมไม่สักอะครับยาย
มีก็มีรูป ดอกไม้
อ๋อมีดอกไม
หรือ้ว่า
อ่า
รูปไอ้แบนเขาแปะไว้นะ
อ๋อเหรอเหรอ
เป็นดินเดียแดงอย่างเงี้ยอืม
อ๋อมี ยายมีอินเดียแดงเหรอจริงดิไหนขอดูหน่อยได้ปะ
ตายแล้วหนูไม่ไม่ไม่มี
อ๋อแฟนยายแฟนยายอ๋อตกใจนะว่ายายมีอินเดียแดงด้วย
เออ อย่าไว้ไว้สักดัง
มีใครมีสักป่ะครับ มีใครมีสักไหมครับ ไหนสักข้างหลังโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไหนไหนไหนดูหน่อยดูหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไหนไหนโชว์หน่อย
เอ๊ะเอ๊ะอ๋อ
อ๋อเฮ้ยสวยนะเนี่ย
ไอสักอันนี้อะไรสักอะไรครับ
เอ้ยนี่เพิ่งโดนมาเลยนี่ใช่ป่ะไอ้ไหนไหนเล่าไหนเล่านิดนึงว่าไอ้ลายนี้เราทำไมนี่เมตตามหานิยมเนาะ
เออ
เมตตาพวกเมตตา
เมตตามีความหมายพิเศษไหม
มีแต่คนรักนะครับ
อ๋อมีแต่คนรักอ๋อนี่คาสโนวานะเออคาสโนวาสาวๆนี่คือสักนี่คือจะให้สาวๆ
เสน่ห์เสน่ห์
เสน่ห์อย่างเดียวเลยเหรอ
ทะเล
ใช่ครับพี่สายเสน่ห์ครับ
และและนี่นี่คือผู้หญิงสาวๆนี่ชอบคนนี้เป็นพิเศษแล้วเปล่า
โอ้โหหัวไม่แห้ง
หัวไม่แห้งวะ เอาแบบหนึ่งร้อยเลยที่ชอบสุดในตัวเองพี่ลายลายไหนชอบสุดในตัวเองเลย
อืม ลายได้เลยครับง่ายครับ
ปลามังกรใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เป็นเดี๋ยวกันนะ
อืม ก็
เป็น
เอ๊ะเป็น
เป็นเข็ม
ปลาปลาหมดเลยครับปลาหมดเลยครับ
ปลาเป็นปลาเหมือนกันเป็นปลาเหมือนกันด้านนู้นเป็นคนเนาะ
ปลายาวเลยอืม
ครับผม
อืม
โอ้ กำลังอะไรขี่มังกรอยู่อ่ะพี่
อืม
เหยียบมังกรครับ
อ๋อเหยียบมังกรอยู่
มังกรอืม
โหด้านนี้ก็ปลาที่เขียนว่าพี่เขียนชื่อชื่อเนาะ
ชื่อชื่อชื่อ
ชื่อพี่นะ
อ๋อชื่อตัวเองเลย
ชมชมด้านหลังหน่อยชมด้านหลังพี่หน่อย
หลังหลังของครับ
อะไรนะครับพี่อ๋อข้างหลังเป็นเมตตามหานิยมนะ
อ๋อเมตตามหานิยม
โอ้โหนี่สักโอ้โหจัดเต็มเลยอ่ะจัดเต็มเลยอ่ะโอเคขอบคุณมากพี่พี่พี่อะไรครับพี่
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
เบิร์ดเบิร์ดครับ
พี่เบิร์ดนะพี่เบิร์ดโอเคขอบคุณพี่เบิร์ดไปไป
ขอบคุณมากครับพี่เบิร์ดครับ
อ๋อแล้วตรงนี้ทางประธานซอยนี้เขาอยู่ข้างในนะพี่พี่ตั้ม
อ๋อนี่เราจะไปหาประธานใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ๊ะพี่ตั้มถามนิดนึง คือบ้านที่เราเห็นเป็นหลังๆเนี่ยก็คือมีก็คือเจ้าของใครเจ้าของมันหรือว่ามันเป็นมันเป็น
ทั้งทั้งหมดเนี้ยคือพื้นที่ของท่าเรือ
อ่าอ่า
ซึ่งแต่ก่อนนะเราได้ทำการประชาชนเนี่ยได้ทำการบุกรุกแล้วมาปลูกบ้านยี่สิบสามสิบปีจนท่าเรือก็ให้
อ่า ครับ อ๋อโอเค
แต่กะจะกลางไว้ว่าอันนี้บ้านของใครของใคร
อ๋อบ้านใครบ้านมันไปเลย
อันนี้ถึงศูนย์ที่ประธานอยู่
อ๋อตรงนี้เหรอศูนย์แบบ
ประธานครับประธาน
สวัสดีครับประธานสวัสดีครับประธานสวัสดีครับประธาน
โอ้ท่านประธานโอ้หน้าหน้าเนียน
ประธานหน้ายังหล่อเลยนะอืมครับ
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่ชื่อพี่อะไรครับพี่
บอยครับบอย
พี่บอยนะโอ้พี่บอยเท่มากเลยทรง
อืม สวัสดีครับจับมือประธานหน่อยครับผม
ทรงเท่เออเออพี่ซอพี่บอยเป็นประธานของของตรงซอยนี้เนาะ
ครับเป็นประธานชุมชนคลองเตยล็อกหนึ่งสามเลยครับ
และอย่างนี้หน้าหน้าที่ของเราอะพี่ในการดูแลเราต้องดูแลคนในในในชุมชนนี้ไงบ้างครับพี่
ก็คือเรื่องทุกๆอย่างครับเรื่องสาธารณูปโภคทุกอย่างความเป็นอยู่เราเหมือนเราเป็นปากเสียงให้กับคนในชุมชน
ครับ ครับ อ่า
เพื่อประสานงานต่อให้กับหน่วยงานราชการต่างๆครับ
โอเค
ตอนแรกคิดว่าประธานน่าจะหกสิบห้าสิบ่นะ
ใช
<laughs>
นี่วัยรุ่นอยู่เลยประธานอืม
เออ ไม่แล้วคือเอาจริงนะเมื่อกี้ตอนที่เปิดคลิปมาจนมาเจอบรรดาเนี่ยบรรดาช่างบรรดาพี่ตั้มบรรดาไม้นะพี่ไม้
เออ
เอาจริงนะผมก็กลัวเหมือนกันนะถ้าจะมาถ่ายคลิปแบบคือคลิปเราเป็นคลิปรอยสักไงครับ
อ๋อครับ
เสร็จปุ๊บก็ก็คิดว่าเออมันมาแล้วเขาจะให้ไหมอะไรยังไงโชคดีเจอเขาเขาเลยแบบว่าเสนอว่าเออพาเดินมาดูให้อะไรเงี้ยแล้วบังเอิญพี่ตั้มก็จะมาหาประธานอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยคนที่นี่น่ารักเนอะ
ครับ
เออพูดจาแบบเวลี่น่ารักมากเลยอ่ะ
ก็คืออย่างที่ผมบอกอะภาพลักษณ์ของว่าคนคลองเตยอะคำว่าคลองเตยอะเวลาคนได้ยินปุ๊บมันติดในภาพลบอยู่แล้วว่าแม่งทั้งมาคลองเตยอาจจะอาชญากรรมยาเสพติดจิ๊กโก๋นักเลง
อืม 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 ครับ
ถามว่ามันมีไหมมันมี
อืม
ที่อื่นก็มีแต่คลองเตยเขามองภาพลักษณ์ในแง่ลบก่อน
ครับ
อันนี้นะประธาน
ครับ
เป็นโซดาสิงห์ครับซ่า
แจ๋วเลย
อ่ามา
ซ่า
รอประธาน
ชน
ครับ
ขอบคุณ
จัดเลยครับ
ซ่าถึงใจ
มากครับ อ่ามีรอยสักไหมครับ
อ๋อมีครับมีครับ
อ่า
อ่
แล้วอ่า โอ
หน่อยนึงหน่อย้นึงหน่อยนึง
อ้าวเดี๋ยวมีปลาปลามังกรมะ
ครับใช่ปลาคาร์ฟสมหน้ามังกร
อ่ามาครับหน้ามังกร
ปลาน้ำมังกร
ครับนี่เหมือนกันครับ
นี่ใครสักให้พี่เนี่ย
เป็นร้านสอเสือสอเสือแถวถนนถนนจันทร์
อ๋อ
ร้านสอเสือ
โอเค
เขาเดินเส้นดีอะไรดี
เออเออเท่เท่เท่โอเคโอเคครับ
สวยครับ ครับมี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 ช่างสักอยู่
อ้าวเหรอนี่เห
นี่มีช่างสัก
นี่นี่
รอพี่นี่เหรอช่างสักเหรอ
คนนึงครับ
นี่นี่ช่างสักอยู่ไหนนี่สัก
ไหนไหนไหนมาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ใครใครมีลายมีอะไรมั่ง
นี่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 
เอ อ
ใครมีลายออกมาเลย
อ่านั่งนั่งเราเข้าเชิญเข้ามาหน่อยครับ
ได้ได้ครับพี่ไหนไหนคนไหนช่าง
นี่ครับนี่ช่างเลย
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับไหนช่างปกติสักแนว ช่างสักแนวอะไร
ไม่ได้อยากจอย
ก็สักแบบก็แนวเนี้ยครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยนะโอเค
ครับผม
อ้าวแล้วยังไงก็คือถ้าเขาถ้าคนจะมาสักกับกับเราชื่อช่างอะไรครับ
ชื่อดิดนะครับ
ดิสแล้วดิสปกติดิสสักอยู่ในคลองเตยเนี่ยเหรอหรือว่าไง
อืม ใช่ก็แบบว่าเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อคืออยากให้เราเราก็ไปสัก
สักแบบเล่นๆเฉยๆครับใช่ใช่
สักให้เขาโอเคไหนขอขอดูรอยช่างหน่อยได้ไหมเนี่ยไหนถอดถอดถอดดูเอ้ยโหนี่นี่ไอ้นิก
ใช่ครับ
โนบิตะ
โนบิตะเขาไปบอกอะไรกัน
ชิซุกะ ใจแอน
เออ
สุเนโอโ
เดี๋ยว
เขาชอบ
ห
ช่างช่างถอดเสื้อให้ดูเลย
เขาชอบ เขาชอบเขาชอบเขาชอบ
เอ้ ย นี่ไอ้เหี้ยแล้วเป็นปีศาจโดเรมอนด้วยไอ้นิกไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ
แล้วกันบอล
ครับ
อันนี้เพิ่งโดนมาเลยนี่เนี่ยใช่ไหมวัฒนาเนี่ย
ได้ครับผม
ใช่ไหมเพิ่งโดนมาเลยอ่ะ
อันนี้สักเองครับ
เออ แล้วทำไมถึงเราถึงสักการ์ตูนโดเรมอนไว้งี้ชอบดูโดเรมอนเหรอ
อ๋อชอบแบบว่าไม่อยากเหมือนคนอื่นครับก็เลยสัก
เออไม่เหมือนแน่ละ
ตั้งแต่เด็ก นะครับ
เออไหนดูนะเฮ้ยนี่นี่ด้านนี้นี่เลยไอไอ
ดราก้อนบอลดราก้อนบอลดราก้อนบอล
ไอดราก้อนบอล ด้านนี้ดราก้อนบอลเออโอ้เฮ้ยโอเคโอเค
อืม
โอเคขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ฮะ
ต่อมัน
สองพันเหรออ๋อจ่ายไปสองพันโอ้
สองพันเนาะสองพัน สองพันนี่
เออเออนี่นี่นี่เราเออโอ้เท่เท่นี่เอ้ยชอบชอบนี่ข้างข้างหลังข้างหลังสวยข้างหลังสวยนี่นี่
นี่อะไร
หนุมาน
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ต่อมาอร่อย
สองพันห้าร้อย
สองพันห้า
ต่อมา
เออ
โอ้สองพันห้า
เออไหนอะไร
โอ้แพงว่าสองพันห้านี่สองพันห้า
ต่อมา ต่อมาต่อมาอร่อย
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยหรือสองพันห้าสิบ
สองพันห้าร้อยสองนี่ด้วยนี่ด้วยใช่ไหม
รวมรวมกัน
อ๋อรวมกันสองพันห้าร้อย
รวมกัน
อ๋อ
ข้างหน้าสองพันข้างหลัง
สองพันห้า
ผมชอบลายนี้พี่ชอบลายนี้
ห้าร้อย
ฟรีไปเราตังฟรี
เท่ เอาข้างหลังฟรีเอาอันนี้ฟรีนะ
ฟรี
อ๋อ
ครับดูนะครับเดี๋ยวนี่นี่เท่อะชอบรอยนี้มากเลย
เห็นไหมเออ
เออโอ้โหนี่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 เทพมานะเทพญี่ปุ่นนะเนี่ย
เทพญี่ปุ่นเทพญี่ปุ่น
เออโอ้ขอบคุณมาก
เออ
อนุรักษ์
เออขอบคุณครับขอบคุณครับเออเอามาดูของพี่เขาดีกว่าเนี่ย
นี่นี่
นี่นี่นี่
หนุมาน
หนุมานนี่ยักษ์อะพี่
อันนี้อะไรยักษ์ยักษ์ครับ
ไม่ไม่ค่อยเห็นลายนี้นะ
เออ
คือหนุมานเนี่ยเราเจอมากแต่ว่ายักษ์ลายนี้ไม่ค่อยเห็นปกติเนี่ยจะไม่เห็นผมอย่างเงี้ยเท่เท่พี่แล้วพี่บอกเขาว่าอยากได้ลายนี้พอดีอย่างเงี้ย
ผมอยากได้ลายไทย
อ๋อพี่อยากได้ลายไทยก็คือเอาไปว่าถ้าลายไทยก็มาจัดมาซัดมาเลยนี่แต่มีญี่ปุ่นนี่นะนี่นี่เออแต่นี่
อันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้เป็นช้างพระพิฆเนศใช่ไหมครับ
ใช่ก็ดูนะครับพี่ อ๋อ
ข้างหลังก็มีเนี่ยข้างหลังก็มี
แต่ขอขอดูข้างหลังพี่หน่อยอ่านี่ญี่ปุ่นเลย
อืม
นี่กำลังกำลังนี่กำลังจะ
ยังไม่เสร็จ ค่อยๆเก็บ
ล่านี่ล่าปลาอยู่ พี่พี่ชื่อพี่อะไร
ชื่อเบนครับ
พี่เบนนะขอบคุณพี่เบนมากพี่
ครับ
นี่จะสักอีกเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวก็สักเลยวันนี้สักไอ้ช่างอยู่นะพี่
ช่างอยู่ไหน
อ่า
อ๋อสักกับเราเหรออ๋อโอเคโอเค
กำลังเข้ามาสักพอดีใช่ไหมครับ
มาสักกับช่างเห็นเคยเห็นรอยสักช่างไหม โดเรมอน โนบิตะมาครบชิซุกะใจแอนโอเคป่ะเดี๋ยวเรากวนเขาเดี๋ยวเชิญเลยพี่มามาก่อนเลยครับพี่มา โอเค ซ้ายขวานี่พี่นี่เอ้ยเอ้ยอามึงระวังหลบพี่เขาหน่อยโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับป่ะเราไปด้านนู้นต่อ
ขอบคุณครับ
อ๋อนี่น้องเขาน่ารักนะนี่นี่เฮ้ย
นี่ก็มีสัก อืมเป็นแนวเป็นแนว New School
นี่ new school นี่แนว new school เลยขอขอดูแป๊บนึงได้ไหมครับเอ้ยน่ารักนี่คัพเค้กโอ้ชื่ออะไรนะครับผม
ขวัญค่ะ
น้องขวัญนะ
เป็นอะไรกับประธานครับ
เป็นเพื่อน
อ่าเป็นเป็นอะไรกับประธานครับ
สาวก็บอกแล้ว
อ๋อโอเค
ประธานประธาน
แหมท่านประธานเราเอ้ยทำไมทำไมเราเราชอบแนวนี้ทำไมเราชอบสักเนี่ย
มันชอบหลายแนวค่ะทั้งหลังทั้งท้อง
เออเหรอข้างหลังก็มีเหรอไปอย่าไปถกเลยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ประธานเขาเล่าแล้วดูได้ป่ะอ่ะประธานเขาให้แล้วอ่าเพื่อนเพื่อนกันไม่เป็นไรนะโอเคโอเคงั้นขอดูด้วยได้ไหมโอ้ นี่นี่นี่เป็นดอกไม้โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมนี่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 
อันนี้ ฮาโลวีนฮาโลวีน
มินิมอลต้องมาเอ
มินิมอลมินิมอล
อโอเค
นี่
รู้ไหมว่าแปลว่าอะไรแปลว่า
รู้ค่ะ ความรักเอ้ยครอบครัวความรักความสำเร็จ
จริงดิ
ใช่
แล้วแน่ใจอะเคยเช็คดูยัง
เออ
เช็คแล้วค่ะ
เช็คแล้ว
ตกลงใช่นะโอ้ยโอเค
ครับ
อ่าขอบคุณนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดินอ้อมเลยครับ
เดี๋ยวเราจะอ้อมไปทางไหน
หลังเลย
เอาเราอ้อมด้านนู้นนะโอเคป่าป่าป่าได้
อ้อมอ้อมหน่อยนะครับระวัง
กล้องเลยได้นะ
เลยครับ ครับ
กำลังซ่อมซ่อมแซมอยู่
ครับ ครับ
ครับผมป่า
เอออยู่ไหนอะ เออลองลองตายพี่เลย
อ๋อ
แก๊งเนี่ยครับ เขาบอกแก๊งตรงนี้สักเยอะ
อืม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
Tattoo Brother ครับพี่รายการสักรายการสัก มาดูรอยสักวันนี้
ละ เราเราไม่ไม่เป็นไรเราเราเราเดินมาข้างหน้า
ขึ้นได้ก็ได้พี่
อ๋อตรงนี้ตรงนี้นี่สนามเลยครับพี่
เป็นสนามเลย
อ๋อตรงนี้ตรงนี้สนามเลยนะปกติเวลาก็ตีกันตีตรงนู้นนะครับพี่
อืม
อ๋อไปตีข้างนอกแต่ว่าเราเลี้ยงตรงนี้นะพี่เนาะ
อ๋อแล้วก็ อืม
พี่พี่พี่สักเยอะ
โอ
อืม้
พี่ชื่อพี่อะไรครับพี่
พี่ต่ายครับอืมตาย
พี่ต่ายนะ อ่า โอ้โหนี่
เอ๊
นี่สีสีเข้มๆเลย
อันไหนเป็นอะไรอันไหนเป็นอะไรอันที่แบบว่าภูมิใจเลย
มัน
โดนทุกอัน
มัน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 ก็มีเรื่องราวหมดนะพี่
อ่าอ่าอ่ายกตัวอย่างยกตัวอย่างเออ
อ่าไหนลองลองลองเล่าสักเรื่องลองเล่าสักเรื่องหนึ่งครับ อ่ะผมผมผมอยากรู้ลายเนี้ยลายเนี้ยเรื่องราวมันเป็น
เนี่ยครับสิงโตเลยพี่
อ่า
สิงโต
อ๋อนี่คือสิงโตนะ
ครับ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 เนี่ยสิงโตผ้าเลยพี่มันก็อันนี้คือเรื่องเรื่องราวเดียวกันหมดอันเนี้ย
อ๋อ อ่าเป็นสิงโตผ้าเดี๋ยว
อืม
ครับครับ
ขอโทษนะพี่แล้วก็เดี๋ยวขอขยับมานิดนึงตรงนี้เป็นเหยี่ยว
ฟีนิกซ์
ใช่ใช่ครับ
ขอขอพี่ขยับนิดนึงให้ให้กล้องโชว์กล้องหน่อยอ๋อตรงนี้เหยี่ยวมามีพ่อแก่
เหี่ยวเหรอ
อ่าไม่ไม่พ่อแก่ไม่เกี่ยวพี่มันสุดแค่นั้นแหละ
เมตตามหานิยม อ๋อมาสุดแค่ตรงนี้อันนี้คือเราสักข้างในป่ะครับพี่ตรงนี้
อืม
ข้างในครับ
อืมสักกันอยู่นานไหมพี่กว่าจะเสร็จลายพวกนี้
ไม่ไม่นานพี่ตอนปล่อยไม่กี่วันครับ
เอาจริงป่ะ
จริง
เอาแล้วทำไมเราเราเรา
ผมสักโครงทิ้งไว้ก่อนแล้วที่เหลือผมก็มาเบอร์ก่อนปล่อย
อ๋อ
สองคน ลุมแทงสองคนสามคนเงี้ย
อ๋อคือคือเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเรา
เฮ้ยผมมันเกมมันกลัวเกมผมเป็นเจ้าที่ด้วยผมขอทดลองเงี้ย
อ๋อ
อย่างมันไม่เสร็จพี่เพราะว่าสีมันไม่ใส่ไม่ได้มันไม่ทัน
อ่ะแล้วอย่างนี้เราจะมาแก้งานข้างนอกต่อไหมหรือไม่เอาพอ
ข้างในมันก็ถ้ามีโอกาสมันก็ต้องแทงอ่ะ
อืม
แทงสีให้มันเต็มแค่นี้แหละ
อืมนี่ลุงก็สักสักมือเหมือนกันอืมโอเคไหมขอบคุณมาก
คนละยุคคนละยุคคนละยุคคนละเจนคนละเจน
นี่นี่ อันนี้เจนไหนนี่ใครเจนไหนมาก่อน
อันนี้เช่นอะไร
แปดศูนย์
แป๊บ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่เจนแบบสูงโอ้ โอเคขอบคุณมากพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่โอ้โหเท่มากเลย
ขอบคุณครับ
อันนี้งานช่างไม้อ๋อนี่ไม้สักอ่าอ๋อนี่งาน
ใช่ เขามีลายเดิมดั้งเดิมมาอย่างนี้
เนี่ยชมหน่อยชมหน่อย
แต่พี่เขาวันหนึ่งที่เขาเบื่อแล้วเขาอยากจะได้ลายสมัยใหม่
อ๋อนี่ทับเลยโอ้โหนี่อันนี้ช่างไม้สักป่ะ
ใช่
ใช่
เฮ้ยสวยสวย
เก็บลายอยู่นี่เก็บลายอยู่
เท่เท่
แต่อันนี้เขาอยากได้โครงเดิมของเขาเก็บไว้
เฮ้ยแต่ว่าดูขลังนะ
อันนี้ด้วย
ดูขลังเอ้ยช่างช่างไม้มายืนตรงนี้เลย present หน่อย present หน่อย
เนี่ยตัวแสบคลองเตยเนี่ยอืม
เออไหนไหนช่างไม้ present หน่อย present งานหน่อย
ก็อันนี้คือจะเป็นโครงของเขามาตั้งแต่ตอนที่พี่เขาอยู่วัยหนุ่มเมื่อปีปีพศสองห้าสี่กว่าแล้วพี่
ครับ
คือผมมองว่ามันคลาสสิกนะว่าคนข้างในอ่ะทำได้ขนาดนี้
อืม อืม
ผมแค่มาเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ
อืม
อืม
แล้วพอหลังพี่เขาเสร็จออกมาพี่เขาพอใจพี่เขาบอกอ้าวไหนๆก็ไหนๆละ
อืม
พี่ขอทั้งตัวเลยดีกว่า
อืม
ก็ออกมาอย่างที่เห็นอ่ะ ตอนนี้กำลังไล่แก้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อื
แต่
ม
ลายที่เขาแบบว่าเร่งที่สุดคือลายนี้
นี่รูปลูกพี่อ่ะ
ลูก
อ่า
ลูกชาย
อืมโอ้หน้าเขาโหดนะเราพูดพูด
อืมเพราะเออ
เสียงพูดเพราะเลยอะแต่หน้าพี่โหดโหดจัดเลยนะ
อืม
เออโหสุดยอดเลย
เด็กๆเรียกหัวหน้าแก๊งพี่
เด็กๆเรียกหัวหน้าแก๊งนะพี่นะเอ้ยแต่ไอ้ตอนนี้พี่ก็ทำอันนี้ก็แก้ไม้ไม้
อืม
แก้
ไม้เป็นคนแก้อกพี่เขา
แก้โดย โดยสักสีเข้าไปรอบเดียวไม่คือ
อ่า
ถ้าเกิดเราเลือกสีเป็นอะไรเป็นมันก็เอาอยู่ภายในรอบเดียว
อ่าอ่าอ่านี่โอ้เท่ว่ะพี่เอ้ยเอาทรายพี่เขา
เออเอออันนี้หน่อยนี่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 
เอ อพี่เขาต้องซ่าหน่อยลึกๆนิก
อ่าอันนี้เอาไปกินแก้เย็นๆขอบคุณสำหรับข้อมูลของสักพี่นะขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ อ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
ซ่านะระวังนะซ่ามากเลยเนี่ย
พี่เขาซ่ากว่า
เออ
เอ อ
ชื่นใจไหม
โอเคนะโอเค
พี่ใจไหม โอเคครับพี่ไปละโชคดีครับพี่ขอบคุณมากครับไปชิลไหมนิก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โคตรชิลอันนี้เข้ามาอยู่ในเขาเรียกว่าร้านสักแล้วแม่งมีแอร์ดีเลย
ใช่ เมื่อกี้ที่ช่างไม้นี่นี่ช่างไม้พาเดินเนาะแล้ว
ช่างไหม
ก็
just do ink
ชชื่อร้าน
just do ink ไม่ใช่
นี่เอามาจาก just do it นะ
just do it นะ just do it เป็นของ Nike ไง
อ่า just doing แปลว่าแค่ทำมันครับตั้ง
เออ
เออ
ชื่อนี้ตั้งมาจากคำดูถูกของคนอื่น
อ๋อเขามีคนมาดูถูก
อ๋อ
ใช่
ไม้มาดูถูกว่า
ว่าไอ้ขี้คุกมั่งมึงทำอะไรมั่งก็ไม่ได้มึงเด็กเด็ก
อืม
ไอ้นี่อ่ะเด็กไม่ดีอ่ะพี่
อ๋อ
มึงทำไม่ประสบความสำเร็จหรอก
อ๋อแล้วเขาดูถูกเราอย่างนั้น
ใช่หลายๆคนก็คือผมโดนคำดูถูกมา
แต่ว่าเราเข้าไปอยู่ข้างในมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่มากี่ปีครับ
เก้าปีกว่า
อ้าวแล้วอยู่ดีๆมารักรอยสักได้ไงช่างไม้เนี่ย
คือผม
อุ้ย
ผมเข้า
นั่นไง
ผมเข้าไป
นั่นไงเออ
คือผมเข้าไปใช่ไหมครับก็มันแรกๆก็ยังเกเรอยู่ สามสี่
อืม
ปีแต่เราเริ่มเสียคนรักเริ่มเสียคนรักเริ่มเสียครอบครัวเริ่มเสีย
อืม
อะไรหลายๆอย่างแล้ว
อืม
จนแบบพีคและแม่ไปเยี่ยม
อืม
หนูรู้แล้วใช่ไหมลูกเรื่องอะไรแม่ยายเสียแล้วนะคือยายเนี่ยคือคนที่
เลี้ยงเรามา
เลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กเราติดคุกยายไม่รู้นะว่าติดคุกก็แม่จะบอกว่าอ๋อไปทำงานต่างประเทศไปอยู่เรือไป
อืม อืม
เออเออเออ
อะไรเงี้ย ใช่เราเรานี้เราคิดกลับกันว่าถ้าเรายังดื้ออีกต่อไปเนี่ยเราแม่งไม่หาอะไรติดตัวเลยนะ
เออ
ออกไปเนี่ยเก้าปีกว่าแม่งไม่ได้อะไรแล้วนะ
เออเออ
ก็เลยเริ่มวาดรูปหนักขึ้นหนักขึ้นจนอยู่ข้างในเรือนจำก็ได้ออกไปวาดขายขายให้กับเรือนจำอะไรอย่างเงี้ยเริ่มพัฒนาจนประกาศอภัยโทษ
เออ
อืม
เราก็นอนเราประกาศชื่อเราเราก็นอนคิดออกไปจะทำอะไรว่ามีอยู่สองอย่างเดินทางศิลปเดินทางศิลปะกับช่วยแม่ขายของ
อืมก็ไกขายยาคิดว่าจะกลับไปขายอีกไหม
ไม่เลยครับกลัวเลยคือว่าคือว่าเรามีครอบครัวไงเราเสียทางนั้นไปแล้วเราเราไม่ได้เจอแล้วทุกวันนี้สิบปีเนี่ยลูกผมสิบขวบลูกผมยังไม่รู้นะว่าพ่ออยู่ที่ไหน
ไม่เอาแล้วนะ อืม
อืม
พ่อคือใคร
เฮ้ยเอาเหรอ
ผมก็ยังไม่เคยได้เจอหน้าลูกใช่แล้วที่ผม
ทุกวันนี้ก็ไม่เคยเจอไม่ได้เจอหน้าลูกเลยเหรอ
ใช่ครับและที่ผมพยายามทำอยู่ทุกวันนี้คือหวังว่าวันหนึ่งนะลูกเราจะเห็นเราอยู่ในรายการอะไรก็ตามแต่
เห็นแน่วันเนี้ย
เขาจะรู้ว่า
เออ
เนี่ยลูกเราภาพสุดท้ายที่ผมวาดก็จะเป็นรูปลูกสาว อยู่ตรงนู้นนะครับพี่
เออ
บอกอะไรถึงลูกหน่อยไหมบอกอะไรถึงลูกหน่อยไหมเดี๋ยวได้ดู
ก็ ถ้า วันหนึ่งโตขึ้นมา ก็อยากให้ลูกรู้ว่า ผมก็ไม่ได้ทิ้งลูกไปไหน ผมก็ยังอยู่ตรงนี้ รอวันหนึ่งที่จะได้เจอกัน
อืม โอ้
ลูกผมชื่อไอด้าครับ ไอ
เออ
ไอด้า
ไอด้า
บอกผ่านไปเลย
ชื่อเขาลูกพ่อชื่อไม้
อืม
ลูกชื่อไอด้าโอ้ชื่อเท่นะโอเคเอามาถึงสายศิลปะดีกว่าตอนนี้ไม้สักแนวอะไรครับ
อ่ะ
ก็ผมทำได้เกือบทุกแนวนะพี่แต่ว่าที่ชอบจริงๆก็เป็น
เออ
realistic กับ Chicano
โอเค realistic Chicano ลูกค้าส่วน
คาโน่
แต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่
ใหญ่ก็คือเด็กคลองเตยแถวเนี้ยที่มาสัก
คลองเตย เด็กคลองเตยแถวนี้แล้วก็
แล้วก็มีช่างอีกสองคน
ใช่ครับ
ครับผม
จะเป็นช่างโอ๊ตแล้วก็ช่างมาร์คตอนที่เขาเขาอยู่ข้างในเขาจะมีรายการให้ดู ก็ครั้งหนึ่งเขาเปิดเป็นรายการของพี่ที่เป็นรายการแข่ง
อ่าอ่า
blackwork อะ
ว้าว Tattoo Water นะ
Tattoo Water พี่
ใช่พี่
อยู่ข้างในเลยนะ
ได้ดู
อ๋อเหรอ
ใช่พี่
ได้เห็นพี่ข้างในอะพี่
ได้ดูเลยพี่
อืม
แล้วออกมาติดตามพี่ข้างนอกต่อ
อ๋อเอ้าแล้วทำไมเขาเปิดพวกรายการรอยส่งรอยสักอะไรเงี้ย
เนาะ
มันก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจอะพี่
มัน มันเขาเขาเขาจะสร้างแรงบันดาลใจให้เราดู
ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้พี่ปอเป็นแรงบันดาลใจ
ใช่
inspiration นี่หว่าเฮ้ย
เอ้ยไม่คือคืองงไงว่าปกติเราก็คิดว่าข้างในก็อย่างมากก็ดูข่าวใช่ไหม
เดี๋ยวการ์ตูนการ์ตูนเออ
ข่าวข่าวไม่ให้ดูพี่ข่าวไม่ให้เสพเลย
อ๋อข่าวอ๋อข่าวเขาไม่เสพเหรอ
แล้วแล้วแล้วมี
จะเปิดเพลงเปิดรายการสนุกสนานเปิดรายการให้ความรู้ใช่
มีมีหนังของพี่เป็นแรงบันดาลใจบ้างไหมอะไรนะไม่มีแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ผิดกฎเลยพี่
หันมาหันมาซัดกันเองก็ยุ่งเลยนะดูหนังมึงแล้วเงี้ยนี่ก็ยุ่งเลยเหมือนกันแล้วพี่นิก
สบู่สบู่ร่วงเต็มไปหมด
เออโอ้ยอย่างงี้เดี๋ยวคลิปนี้เผลอนี่คนข้างในก็ได้ดูเหมือนกันนะ
อืม
เออใช่ไหม
ก็ แล้วแต่แล้วแต่ถ้าเขา request หรือว่าอย่างอย่างผมเนี้ยผมเคยไปเป็นวิทยากรถ้าผมส่งให้ทางเรือนจำเรือนจำก็ส่ง
เออ อ๋อ โอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยยังไงก็ฝากกด subscribe ด้วยอ่ากดติดตามหน่อย
ฝากคนข้างใน subscribe ด้วย
เออโอ้
ผมขอมอบภาพที่พวกผม ไว้กราบไหว้กันเป็นครูของพวกผม
โหพี่ผมเกรงเกรงใจพี่อะแล้วพี่แล้วเดี๋ยวพี่จะกราบไหว้อะไรต่อแล้วเนี่ย
โอ้ลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้ง
ผมยังมีอีกหลายองค์แต่ว่าคืออันเนี้ยคือใจเพื่อนผมเป็นคนวาดไว้
อ๋อ โอ้ขอบขอบคุณพี่มาก
ใช่แล้วก็เขา
เขาไม่ได้คิดตังค์แต่ว่าคือเขาวาดไว้ด้วยใจ
อืม
โอ้โหขอบขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับโอ้นี่
ครับผมครับผมครับ
โอ้นี่บอกแล้วเซอร์ไพรส์มากมาคลองเตยเนี่ยไอตอนแรก
เขามีน้ำใจดี
โอ้โห
น้ำใจเขาดีกัน
สุดยอดใครไปคิดตอนแรกกะมาให้นิกแม่งโดนตีนเล่น ไม่มึงไม่โดนเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วให้ผมรับกรรมทุกทีเลยเนี่ยเออ
เอ อ เอ อ
เออ
เอานี่แหละอย่างที่บอกกันไปนะหวังว่าคลิปนี้เนี่ยดูกันแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกที่อีกอย่างนึงนะขอบคุณมากนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะสักอะไรจ๊ะเดี๋ยวจะเจอกันที่ไหนก็รอติดตามได้เลยเออ ครับ